สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Garena Free Fire EP ที่27 แล้วนะครับผมแต่ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นเก็บขั้นใน 4v4 นะทุกคน โดยภารกิจที่ผมเนี่ยจะเก็บนะก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ ทำความเสียหายด้วย SMG กับ อันนี้พันยา ใช่ เดี๋ยววันนี้ทำภารกิจเนี่ย อันนี้ดึงเพื่อนในโหมดทั่วไปไม่เกี่ยวนะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับทุกคนมาแล้วครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันใน 4v4 แล้วนะทุกคนก็ตาแรกมาก็ M500 กันก่อนเลยอุ้ยตึง โอ้ยผมจะรอดไหมครับเนี่ย ตึงจริง โอ้ย โอ้
First blood.
แป๊บหนึ่งอุ้ย โอ้ยมันเป็นจัดเลยอะ โอ้โห มันรู้ว่านะผมถอยไปพันยาเนี่ยรุ่นนี้นะแบบยอมไฟกับมันก่อนเนี่ย
Double kill.
สวยเพื่อน มา เล่นทีเสี่ยวทีนะทุกคน ตอนนี้ปืนอะไร MP5 Desert กันแล้วกันนะทุกคนขอหลอมๆก่อน ประมาทไม่ได้จริงคนดู ประมาททีเท่ากับแพ้ ตอนนี้บูย่า30พอดีนะทุกคนผมต้องตั้งใจเล่นจริงๆ ต้องตั้งใจนะอุ้ย มาเล่นระยะนี้เลย ไม่พูดมากครับทุกคน มาออกมา ดาว
First blood.
ดาวไม่ได้โปรทุกคนผมไม่ได้โปร ผมไม่ได้โหลดมาจริงๆ สาบานได้ไม่ได้โหลดโปรมา
Double kill.
มันบังเอิญโดนหัวพอดีอ่ะคนดู โอ้ยอุ้ย ถ้าโปรผมคงยิงไปแล้วแหละแบบเนี้ย สวย จบก่อนเพื่อนจบด้วยโอ้โหเพื่อน โอ้โห
Double kill.
อุ้ยเก่งจังอ่ะเก่งเก่งเก่งเนาะ หัวร้อนนะไม่ยอมชุบแม่ หัวร้อนจริง ตัวตึงออกไปแล้วเหรอ
Need equipment.
หัวร้อนเลย ไม่ยอมชุบ ไม่ได้โปรทุกคนผมไม่ได้โหลดนะ ถ้าโปรตาแรกผมก็ไม่ตายหรอก จะบอกให้ มา นับหนึ่ง หาชุด ออกไปแล้วเหรอไอหมอนี่
First blood.
ออกหมดตี้แล้วเหรอ จริงเหรอ โอ้ออกหมดตี้แล้วโอ้ ไม่สนุกเลย
Double kill.
ทำไมรีบออกกันแบบนี้ แต่ก็ดีแหละบูย่าผมได้30ง่ายๆ ดาวเก็บ4แล้ว ขออนุญาตเก็บ4เรียบร้อยเก็บ4ไป เก็บ4แบบชิวๆอะครับทุกคน มา เกาะแทบแหก มา ไม่ได้ตึงออกมาหมดแล้วแหละ ซื้อลูกซองควงมาให้ด้วย thank you ขอปิดท้ายด้วย Desert ได้ปะ เออ เอ้ยลืมไปนี่ว่าเราทำภารกิจไอ้นี่ เราทำภารกิจ SMG ออกมาหมด โอ้ยออกไปหมดแล้ว อุ้ยเดี๋ยวนะ ยังไม่ออกว่ะ
Double kill.
สวย บูยะ30พอดีทุกคน ไม่รู้เหมือนกันสถิติสูงสุดของผมจะได้เท่าไหร่นะทุกคนมา MVP ด้วย โอเคบูย่า30โอเคครับทุกคนก็เสร็จไปแล้วนะทุกคนสำหรับภารกิจสัปดาห์ที่1อันนี้นะทุกคนเมื่อกี้ผมทำภารกิจอันนี้เสร็จตอนนี้ขั้นของผมก็ประมาณ101แล้วนะทุกคน มาขั้น100ได้เสื้อสายฟรีเสื้อยืด มา ไหนกิจกรรมอะไรอีก ยังไม่มาเหรอเนี่ยสายฟรี กิจกรรมอะไรใหม่มาอีก ไหนดูหน่อย อันนี้เก็บไปแล้ว วันนี้อาจจะแบบดูรีบๆนิดนึงนะทุกคน ก็ ไหนดูหน่อย โอเคทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ